มีปัญหาคือเหมือนเศษอาหารติดระหว่างซอกฟันกับเหงือกอย่างเงี้ยค่ะ คือสภาพด้านนอกอะค่ะ ไม่เจอผุเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่าพอไปเอ็กซเรย์แล้วถึงเจอว่าผุด้านในอยู่ ค่ะ สวัสดีค่ะชัชฎาภรณ์นะคะค่ะ พอดีว่าแบบเหมือนเป็นคนไข้ประจำของที่ Dental Clinic อยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือแบบมีปัญหาคือเหมือนเศษอาหาร ติดระหว่างซอกฟันกับเหงือกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาให้คุณหมอช่วยดูให้ แล้วก็มาขูดหินปูนด้วย ทีนี้ในเรื่องของตัวที่ติดเศษอาหารติดอะค่ะ ก็คือคุณหมอดูเบื้องต้นตอนแรกอะค่ะ ก็ยังไม่เจอว่ามีผุมีอะไร แต่ปรากฏว่าคุณหมอเลยให้เอ็กซเรย์ดู ก็เลยเจอว่าโอเคมีผุ มีฟันผุด้านในในส่วนของคอฟันที่เราเคยอุดไปก่อนหน้านี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะต้องทำการรื้อแล้วก็อุดเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอมือเบามาก ไม่เจ็บค่ะ ควรจะมาปรึกษาคุณหมอเรื่อยๆนะคะ ก็คือแบบอย่างน้อย หก เดือนหรือว่าปีละครั้งอะค่ะ เพื่อให้คุณหมอดู อย่างเคสนี้ที่เจออะค่ะ คือ คือสภาพด้านนอกอะค่ะ ไม่เจอผุเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่าพอไปเอ็กซเรย์แล้วถึงเจอว่าโอเคเรามีปัญหาผุด้านในอยู่ คุณหมอที่นี่ใจดีอะค่ะ แล้วก็พนักงานน่ารักทุกท่านเลยค่ะ